สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็น Work from Home นะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 30 กันยายน
ครับ
2564 อยู่เรา 3 คนครับ ผมขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบสเจาะลึกเชลซีครับ โค้ชแอคลืมเปิดไมค์ครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับลืมเปิดไมค์ครับ
โอเคนะครับ ก็มาติดตามเรื่องราวของฟุตบอลต่างประเทศกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้หัวข้อของเรานะก็เป็นแบบเดียวกับเมื่อวานนะครับ แต่ว่า เปลี่ยนเกมและเพราะว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเขาเตะกันทั้งหมด 2 วันนะครับ รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 ครับ เมื่อคืนนี้มีหลาย ๆ ทีมลงทำการแข่งขันนะครับ ก็มีทั้งได้ผลที่น่าพึงพอใจ แล้วก็ผิดหวังสมหวังปะปนกันไป วันนี้เรามาสรุปกันนะครับ ประเด็นร้อนของ UCL ในค่ำคืนที่ผ่านมาว่าแต่ละคู่เนี่ยสื่อเขาหยิบยกเรื่องหัวข้อไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ ก็คู่ใหญ่ๆเนี่ยครบทุกคู่เลยนะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับ นี่น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับ มากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับ
พูดว่า
ขอคำว่าแพ้
ฮะ แพ้โอ้แล้วถ้าทีมชนะนี่ก็ดูไม่ได้เลยดิ
พยางค์เดียวเลย ได้ดูได้ดูได้ดูได้ให้ปีเตอร์โบสกับขวัญละมาเซียครับสองคนครับที่แพ้
แล้วก็ฝากธนาคารกสิกรไทยด้วยนะครับ บัตรเครดิต Line Point Credit Card ตอบโจทย์คนที่ชอบสะสม Point เอาไว้ใช้งาน
ครับ
คืนเยอะได้ไวใช้ให้สุดทุกการใช้จ่ายได้ Line Point 3% แบบไม่จำกัดการรูด 1 Line Point เท่ากับ 1 บาท แล้วก็ Point เข้าไวไม่ต้องรอ 1 รอบบัญชีเหมือนบัตรทั่วไปครับ ใช้แทนเงินสดได้ใน 300,000 ร้านค้า แล้วก็ผูกกับบัญชีของ Rabbit Line Pay ก็ได้นะครับ หน้าบัตรนี้เลือกด้วยกัน 3 แบบ สีดำเป็น Limited Edition สมัครได้วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ 30 กันยายนนะ ก็ติดต่อได้ที่กสิกรไทยทุกสาขา หรือว่าจะสมัครในแอปพลิเคชันของ K Plus ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
จัดไป
มา
มาลุยกันเลยนะครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่
ครับ
2 ค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ขออนุญาตไปเริ่มต้นกันที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันก่อนนะ ก็เก็บชัยชนะได้แล้วนะครับ
อืม
เป็นคริสเตียโนโรนัลโดครับ มายิงประตูกู้ชีพในช่วงท้ายแบบท้ายเกมจริงๆนะครับ
ครับ
ก็ทำให้พวกเขาเนี่ยเอาชนะบียาเรอัลไปได้ 2-1 นะ เกมนี้ครับถือว่าเป็นนัดแรกในรอบ
อืม
18 เดือนที่มีแฟนบอลเนี่ยเข้ามาชมเกมเต็มความจุ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศอันคุ้นเคยกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ เกมนัดแรกครับแมนยูเริ่มต้นไม่ดีนะก็แพ้ยังบอยส์มานัดนี้ต้องแก้ตัวให้ได้ครับแล้วก็เหมือนกับว่าพวกเขาเนี่ยจะออกสตาร์ทได้ไม่สวยนะช่วงครึ่งแรกเนี่ยเจาะแนวรับของบียาร์เรอัลไม่ได้นะครับแล้วก็โดนคู่แข่งสวนกลับหลายจังหวะครับจบลงด้วยสกอร์ 0-0 ก็จริงแต่ว่าจังหวะบุกแบบได้น้ำได้เนื้อเนี่ยบียาร์เรอัลทำได้ดีกว่าด้วยจนกระทั่งครับนาทีที่ 53 ในช่วงครึ่งหลังก็มาโดนจริงๆนะครับจากลูกของปาโกอัลกาเซครับเป็นบียาร์เรอัลเนี่ยขึ้นนำก่อน1-0
อืม
หลังจากนั้นครับแมนยูไนเต็ดตั้งสติได้ต้องโดนนำก่อนนะแล้วก็มาตามตีเสมอ 1-1 ครับนาทีที่ 60 จากลูกยิงไกลสุดสวยของอเล็กซ์เตลลิส เกมเนี่ยทำท่าว่าจะจบด้วยการแบ่งกันไปทีมละ1แต้มแต่ว่า
อืม
CR7 ครับโอ้โหก็ยังคงรักษาความเป็นสุดยอดนักเตะเอาไว้ได้นะครับลูกสำคัญนาทีสำคัญมักจะทำได้บ่อยๆเป็นนักเตะที่ตัดสินผลแพ้ชนะอย่างแท้จริงแล้วครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับก็มายิงช่วยให้แมนยูเนี่ยแซงเอาชนะไป2-1 ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเลยนะก็ทำให้แมนยูครับคว้า3แต้มแรกครับของรอบแบ่งกลุ่ม UCL ไปได้นะจากนี้ครับแมนยูจะต้องเจอกับอตาลันตาครับจ่าฝูง2เกมติดนะในนัดที่3เนี่ยไปเยือนแล้วก็นัดที่4 เป็นเกมเหย้าเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับการบ้านที่เห็นชัดๆเนี่ยมีอีกหลายจุดที่ต้องปรับปรุงแก้ไขครับยังไม่ลงตัวตำแหน่งแบ็คขวาครับวานบิซาก้ายังติดโทษแบนอยู่อีก1นัดดาโลที่มาเล่นแทนเนี่ยก็ยังดูมีปัญหานะครับเพราะว่าโอ้โหโดนทางฝั่งบียาร์เรอัลเนี่ยป่วนยับเลยภาพรวมครับทั้งทีมยังเล่นไม่ค่อยเข้าขากันนะยังไม่ค่อยเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันนะครับจากที่สื่อเขาบอกเอาไว้
ครับ
หลังเกมครับแกรี่เนวิลออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยเนวิลเนี่ยแสดงความคิดเห็นบอกว่าแม้โรนัลโดจะยิงประตูชัยแต่การเล่นเป็นทีมยังไม่ดีพอที่จะเป็นแชมป์ลีกหรือว่าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้นั่นแหละคือสิ่งที่ต้องปรับปรุงด่วนแล้วก็อีกหนึ่งจุดคือเกมนี้เนี่ย
อืม
ว่ากันตามตรงถ้าไม่ได้ดาบิด DKR นะครับเผลอๆแมนยูไนเต็ดแพ้ไปแล้ว นะเพราะว่าโอ้โหเซฟแบบพันละวันเลยเกมนี้นะลูกช็อต
จริงครับ
อืม
สำคัญสำคัญพี่แกช่วยนะปัดป้องเอาไว้ได้หมดเลย
ครับ
อือฮึ
ก็แมนยูผมว่าน่าจะได้ความมั่นใจคืนมาเยอะถึงแม้ว่าวิธีการเล่นจะอาจจะยังไม่ได้ happy แต่ผมมองว่านัดนี้ถ้าไม่ชนะมันเท่ากับว่า2นัด1แต้มความกดดันในเรื่องของโอกาสเข้ารอบมันมาไงถูกป่ะแต่ว่าพอ2นัดเป็น3แต้มมันกลับเข้าสู่เส้นทางที่ควรจะเป็นผมว่า มันจะน่าจะทำให้แมนยูที่ฟอร์มตกมา 2-3 นัดหลังเนี่ยน่าจะอย่างน้อยอ่ะได้ความมั่นใจกลับคืนมาบ้างแล้วก็ต้องยอมรับว่าโรนัลโดก็คือโรนัลโดจริงๆว่ะ ยังไงเขาก็เป็นคนที่ชี้ขาดผลการแข่งขันได้1 แต้มกับ3แต้มนั้นนี้ความแตกต่างเนี่ยแม่งโคตรเยอะแล้วโรนัลโดคือคนที่สามารถทำให้ความแตกต่างนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้นี่คือการเซ็นสัญญาเข้ามาที่เขาช่วยทีมเอาไว้หลายนัดแล้วนะสำหรับโรนัลโด
อืม ใช่ อืม ครับ ใช่ คือโรนัลโดทำในสิ่งที่โรนัลโดทำแล้ว ก็คือช่วยให้ทีมชนะ ในเกมที่ควรชนะ หรือแบบพลิกกลับมาชนะอะไรก็ตาม แต่ว่าสิ่งที่ขวัญพูดไปแล้ว แล้วก็บทวิเคราะห์ก็บอก นั่นก็คือการเล่นเป็นทีม นั่นก็คือสิ่งที่ ผมว่าแฟนแมนยูกังวลตรงนี้มากกว่า คือในระยะยาวถ้ายังเล่นไม่เป็นทีมอ่ะ มันก็จะมีเกมที่อึดอัด ตื้อๆตันๆแบบนี้อีก มันต้องพัฒนากันทั้งทีมทั้งระบบครับ ซึ่งก็เอาใจช่วยแฟนแมนยูด้วยฮะ มันต้องพัฒนาให้แบบเล่นเป็นทีมเวิร์กมากกว่านี้
ครับ แล้วก็ตอนนี้เสียงฟ้าผ่าของทางบ้านเรา3คนนี่ดังมากเลยครับ
ของผมยังไม่ตกนะ
โดยเฉพาะผมกับปีเตอร์โบ๊ทเนี่ย
ดังมากเลย
ผมกับปีเตอร์โบ๊ทอยู่ห่างกันไม่กี่กิโล ซึ่งมันน่าจะเป็นเปี้ยงอันเดียวกัน
โซนเดียวกัน
โอ้โห
นะสายฟ้าที่เปรี้ยงอันต่อมานะครับไม่ได้มีแค่โรนัลโดนะครับมาดูความเปรี้ยงที่อิตาลีกันบ้างดีกว่านะครับเชลซีนะครับแพ้ยูเวนตุส 0-1 นะครับสื่อเล่นประเด็นว่าต้องปรับปรุงเรื่องของเกมรุกที่ drop ไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับสถานการณ์เกมนี้นะครับแม้จะแพ้แต่ว่าเชลซีก็ยังมี3แต้มเท่ากับเซนิตนะครับแล้วก็ถ้าเกิดดูจาก head to head ยังดีกว่าโอกาสเข้ารอบยังมีอยู่ครับเพราะว่าเหลืออีก4เกมแล้วเดี๋ยวจะเจอกับมัลโม่2นัดติดต่อกันหลังจากนี้แต่อย่างไรก็ตามครับสิ่งที่น่ากังวลของเชลซีก็คือตอนนี้หลุดฟอร์มมา2นัดติดนะแพ้ซิตี้ 0-1 แพ้ ยูเวนตุส 0-1 เหมือนกันสื่อบอกว่ากลอุบายหรือวิธีเข้าทำต่างๆเนี่ยมันตื้อตันไปหมดครับเจอกับยูเว่เนี่ยมาเล่นเกมรับลึกแพ็คเกมแน่นเจาะไม่เข้าเชลซีครองบอล 73% ก็จริงมีโอกาสจบ 13 ครั้งแต่ว่าตรงกรอบแค่ครั้งเดียวจากโรเมลูลูกากูแล้วก็ถ้าเกิดนับรวมเกมกับซิตี้ด้วยที่แพ้มาเมื่อสุดสัปดาห์เชลซียิงตรงกรอบรวมกันแค่ครั้งเดียวนะครับปัญหาคือเกมรุกจริงๆแท็กติกในการเจอกับยูเวนตุสเนี่ยเน้น cross บอลไป37ครั้งนะครับแต่ส่วนใหญ่เข้าหัวกองหลังหมดครับโบนุชี่อย่าง top form เลยครับมาไตเซอริกก็ใช้ได้ฟอร์มของลูกากูเองก็ดู drop ไปในเรื่องของการผลิตสกอร์ช่วงนี้นะครับส่วนไคฮาแวสกับฮาคิมซีเยกตัวทำเกมด้านหลังลูกากูอันนี้คือเล่นไม่ออกเลยครับโทมัสทูเคิลถึงกับบ่นบอกว่าเชลซีเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการสร้างจังหวะการเล่นเก่าๆที่มันเคยทำได้ดีแต่ตอนนี้ทำไม่ดีนะครับดังนั้นการบ้านของเชลซีคือทำให้ตัวรุกหลังกองหน้าต้องปั้นเกมให้ดีกว่านี้ครับบาร์คลีย์กับลอฟตัชชีกยังได้ลงมาเล่นเพราะอะไรเพราะตัวรุกที่มีอยู่ชุดตัวจริงยังเล่นกันไม่ออกนะครับเดี๋ยวต้องมาดูว่าเกมลีกสัปดาห์นี้ที่จะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์เจอกับเซาท์แฮมป์ตันจะกู้ฟอร์มกลับมาได้หรือเปล่าซึ่ง จริงๆในเรื่องของฟอร์มตัวรุกที่เล่นไม่ออกเนี่ย ถ้าคุณดูแค่สกอร์อาจจะเห็นว่าคืออาจจะเพิ่ง drop 2นัดหลังสุดที่แพ้ซิตี้กับยูเว่ถูกไหมครับ แต่เอาจริงๆอ่ะผมว่าเริ่ม drop ตั้งแต่เกมที่ชนะวิลล่า 3-0 แล้วครับ วันนั้นก็ตัวรุกก็ทำเกมไม่ค่อยได้ แต่ได้ความคมของนักเตะ แล้วก็ต่อเนื่องมาบอลถ้วยลีกครับ เกมเจอเซนิต เกมแพ้ซิตี้แล้วก็ต่อด้วยนัดเนี้ย ผมว่าตัวรุกหลังกองหน้าเบอร์10หลังกองหน้าในแผน 3-4-2-1 อ่ะ เล่นไม่ออกมาสักพักใหญ่แล้ว
อืม
แต่ที่ผ่านมามีชนะไปได้เพราะว่าด้วยความคมของพวกตัวรุกอย่างกองหน้าอย่างโรเมลูลูกากูนั่นเอง
อืม ครับ ก็ผิดคาดเหมือนกันเนาะเพราะว่าตอนแรกเรามองว่าการขาดหายไปของดิบาล่ากับโมราต้าจะทำให้เกมรุกของยูเว่ แบบเจาะแนวรับของเชลซีไม่ได้แต่กลายกลับกันครับทางฝั่งเชลซีก็เจาะแนวรับของยูเว่เมื่อคืนนี้ไม่ได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องปรับปรุงเพราะว่าผมว่าเชลซีเจอปัญหาแบบนี้มาตั้งแต่เกมกับซิตี้แล้วถูกไหมพี่โบ๊ทก็คือมีโอกาสน้อยนะถามว่าเกมนี้เผลอๆโอกาสมากกว่าในเกมกับแมนซิตี้ด้วยซ้ำไปแต่คือจบไม่ได้
อืม ใช่ อืม
แล้วก็อย่างที่เราคุยกันไปในฮาล์ฟไทม์นะครับ พอเล่นระบบ 4-2-3-1 อ่ะ ตัวที่ไม่ใช่ขออภัยเล่นระบบ
3-4-2-1
ที่มีตัวยืนห้อยอยู่ข้างหลังกองหน้าแล้วถ้าเกิดว่าตัวทำเกมมันฟอร์ม drop ไปดื้อๆอย่างเงี้ย
อืม
กองหน้าจะเหนื่อยครับคือมันเหมือนกับไม่มีคนที่คอย
จริง
support ข้างหลังไม่มีคนที่คอยแบบพาบอลขึ้นไปให้หรือว่าไม่มีคนที่คอยแบบ สนับสนุนด้วยการจ่ายบอลออกไปให้อันนี้ครับนี่คือสิ่งที่ เชลซีต้องกลับมามองแล้วว่าทำไมมันเกิดปัญหาอะไรตำแหน่งนี้ถึงฟอร์ม drop ลงไปพร้อมกันดื้อๆหลายคนเลย
อืมเคย
มันกลับกันนะปีที่แล้วอ่ะปีที่แล้วคือสร้างโอกาสได้เยอะ
เออ
แต่ปิดบัญชีไม่คม
อืม
แต่ปีนี้สร้างโอกาสได้น้อยมาก
อืม
กลับกันเลยสำหรับฟอร์มของช่วงที่ดีปีที่แล้วกับปีนี้
อืม มันเหมือนเป็นปัญหาใหม่ที่ กุนซืออย่างโทมัสทูเคิลต้องมานั่งแก้หรือว่าต้องมานั่งคิดสูตรการเล่นหรือว่ากลอุบายใหม่ๆอย่างที่สกายสปอร์ตเขาพาดหัวแหละนะครับ
อืม
อืม
ก็เป็นการบ้านทีนี้เมื่อกี้พูดถึงยูเว่แล้วนะครับเราต้องมาชื่นชมยูเว่กันหน่อยว่าเขาชนะได้ยังไงอย่างที่ขวัญบอกเลยว่าก่อนเกมเนี่ยพวกเขารู้อยู่แล้วว่าสภาพทีมพวกเขาเป็นรองครับกองหน้าตัวเก่งอย่างดีบาร่าอย่างโมราต้าพวกนี้ไม่อยู่
อืม ครับผม อืม
นะครับแม้แต่ดาวรุ่งอย่างไคโอคอเก้ก็เจ็บเอาง่ายๆคือกองหน้าจริงๆไม่มีอะครับทำให้เขาก็ต้องยอมเล่นแท็กติกในชนิดที่ว่า
อืม ครับ
อ่ะ ก็ รับให้แน่นไว้ก่อนแล้วก็อาศัยแบบว่าตัวสวนหรือว่าเล่นจังหวะแค่ไม่กี่จังหวะในการไปถึงหน้ากรอบเขตโทษของเชลซีให้ได้นะครับแล้วก็พวกเขาเนี่ย
อืม
ใช้นะครับแบร์นาเดสกี้เล่นเป็นถ้าดูตามผังที่เขาจัดกันมานะแบร์นาเดสกี้ก็เล่นเป็นกองหน้าจำเป็นไปก่อนแล้วก็มีฟ้าผ่าฮะไม่ใช่ฮะคิเอซ่าครับกับ
อืม
ฟ้าผ่า
กวาดาโดครับเป็นตัวริมเส้น นะครับใน 4-3-3 แต่ว่าตอนเล่นเกมรับอาจจะมีกวาดาโดที่คอยลงมาช่วยเป็นเหมือนกองกลางอีกคนหนึ่งด้วยก็ตามนะครับ
ถอยลงมา
แม็กอาเลกีเนี่ยเขารู้ดีครับว่าแท็กติกเนี่ยถ้าเขาอยากจะมีแต้มในเกมอย่างเงี้ยเขาอาจจะเล่นให้ยูเวนตุสเล่นแบบสวยงามมากก็ไม่ได้เพราะทีมก็ไม่พร้อมเขาก็เลยเลือกเล่นแพ็คเกมครับแล้วก็อย่างที่เห็นครับคือเขายอมเลยครับว่าเขาครองบอลไม่ได้ครับ
ใช่
26% เท่านั้นนะแล้วก็รอจังหวะผิดพลาดหรือโอกาสที่เดี๋ยวมันจะต้องมีโผล่มาซึ่งเราก็จะเห็นว่าจังหวะฉาบฉวยยูเว่ทำได้ดีนะแล้วก็
อืม
อืม
เริ่มครึ่งหลังมาไอ้ที่โดนลูกประตูชัยอ่ะ
ดีมาก
คือเป็นจังหวะที่ผมว่าเชลซีอาจจะยังสมาธิไม่ได้เต็มร้อยแบบ คงไม่คิดว่าเขาจะเล่นสูตรเนี้ยแบบมาถึงก็โยนขึ้นหน้ามีตัวพักบอลคนนึงแล้วก็แทงให้อีกคนนึงวิ่งอีกคนนึงยิงด้วยซ้ายยัดเสาแรกคือมัน perfect shot แต่ว่ามันเป็น perfect ที่ผมว่าผู้เล่นเชลซีอาจจะสมาธิแบบคิดว่าไม่
เมอ เมอ
คิด ไม่ถึงว่าแบบยูเว่จะมาเล่นไม้นี้ตั้งแต่แบบเริ่ม10วิของครึ่งหลังนะครับ
อืม
อืม
ซึ่งในแง่ของภารกิจเนี่ย ถือว่าทำได้สมบูรณ์แบบเลยคือ1เลยโอกาสน้อยแต่คุณจบแล้วก็เป็นประตูชัยได้2คุณปิดกั้นโอกาสของเชลซีได้ทำให้เชลซีมีโอกาสยิงตรงกรอบแค่ครั้งเดียวเนี่ยนี่คือ3แต้มที่เล่นในสไตล์ที่แบบว่าเพื่อแต้มอ่ะเพื่อผลการแข่งขันแล้วทำได้ดีก็ต้องให้เครดิตกับทางยูเว่ด้วยเหมือนกัน
ใช่
อืม ครับ ก็ผมว่า ยูเว่เริ่มจับจุดได้แล้วนะยูเว่ของอเลกรีเริ่มจับจุดได้ในสิ่งที่ตัวเองถนัดในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วเล่นได้ดีผมว่าคือการครองบอลน่ะไม่ใช่จุดเด่นของทีมชุดนี้นะตั้งแต่ผมที่ดูมาแต่ผมว่าจังหวะฉาบฉวยอ่ะเป็นสิ่งที่ยูเว่
อืม
ทำได้ดีคือเขารอความผิดพลาดของคู่แข่งแล้วคือใช้โอกาสไม่เยอะใช้โอกาสไม่เปลืองคือเรากำลังมองไปที่รูปเกมลักษณะแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าเกมนัดต่อไปนะเขาได้ดีบาร่าหรือเขาได้โมราต้ากลับมาผมว่าแนวรุกเขาอาจจะมีความอันตรายเพิ่มมากยิ่งขึ้นกว่านี้อีกนะสำหรับยูเว่
แบร์นาเดสกี้กับคิเอซ่าเล่นดีโดยเฉพาะคิเอซ่าโอ้โหเมื่อวานเล่นแบบเด่นสมราคาแชมป์ยูโรครับ
ครับผม
ใช่ครับ
ทีนี้มาดูบาร์เซโลนาครับโอ้โหก็ยังไม่ฟื้นนะครับ2นัดแรกนะก็แพ้ด้วยสกอร์เดียวกันทั้ง2นัดเลยแพ้บาเยิร์น
อืม
0-3 โอเคยังพอเข้าใจได้
ครับ
แต่ครับแพ้เบนฟิก้าในเกมเมื่อคืนนี้ 0-3 แบบหมดรูปเลยครับก็สื่อบอกว่า เสียงวิจารณ์ก็หนีไม่พ้นครับว่าการที่โรนัลด์คูมันผู้จัดการทีมเนี่ยเปลี่ยนระบบการเล่นเยอะมากครับก่อนหน้านี้นะใช้เป็น 4-2-3-1 ย้อนกลับไปอีกเล่นเป็น 4-3-3 พอมาในนัดนี้ครับเป็นเกม
อืม
UCL ปรับมาเล่นหลัง3ครับ 3-4-1-2 หรือว่า 3-5-2 แบบงงๆครับแฟนบอลเองก็คาดไม่ถึงเหมือนกันเพราะว่านัดก่อนเนี่ยในลีก
ครับ
4-2-3-1 work มากเล่นแบบต่อบอลชิ่งกันเล่นจ่ายสั้นนะมีวิธีการเข้าทำแบบหลากหลายแล้วในเกมเลบันเต้มีโอกาสยิงมากถึง20ครั้งครับหลายคนก็คาดการณ์เอาไว้ว่าก่อน
เปลี่ยนเฉย
ถ้าเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนแค่เรื่องของนักเตะที่ลงสนามเพราะว่านัดที่แล้วเนี่ย แผงตรงกลางใช้เป็นนิโก้กอนซาเลสกับกาบี้เป็น2ดาวรุ่งจากลามาเซียแต่นัดนี้ครับได้เฟรงกี้เดยองนะกับเปรดี้กลับคืนมาตอนแรกแฟนๆก็คิดว่าอ๋อก็คงใช้ระบบเดิมแต่เปลี่ยนเรื่องของตำแหน่งก็คือการเอาเปรดี้แทนกาบี้และก็เอาแฟรงกี้เดยองไปแทนนิโก้กอนซาเลสปรากฏว่าไม่ใช่ครับเปลี่ยนระบบการเล่นเลยไปยึดแผนหลัง3เหมือนเดิมนะครับซึ่งแผนนี้ก็เป็นแผนเดียวกับตอนที่เจอกับบาเยิร์นแล้วก็เสียให้กับบาเยิร์น3ลูกเช่นเดียวกัน นะเกมนี้กองหลัง3ตัวก็จริงครับแต่ว่าเล่นไปแค่3นาทีโดนนำก่อนแล้วครับเป็นความ สามารถเฉพาะตัวของดาวินนูเนสนะที่หลุดเข้ามาแล้วก็ ล็อกหลบ นะโยกหลอกทางกาเซียครับแล้วก็ยิงยัดเสาแรกเข้าไปนะซึ่งพอบาซ่าเสียประตูลูกนี้นะครับตอนแรกคนที่ยืนเป็นเซนเตอร์ฝั่งขวาเนี่ยคือเอริกกาเซียซึ่งเป็นคนที่ประกบดาวินนูเนสโดยตรงถูกไหมครับเพราะว่าเขาเล่นเป็นทางฝั่งกองหน้าเยื้องมาทางซ้ายนะ แต่พอเสียลูกแรกปุ๊บเนี่ย คูมันขยับโยกเอาอาราโคซึ่งมีรูปร่างใหญ่กว่ากาเซียและมี speed ที่ไวกว่ากาเซีย เอามายืนเป็นเซนเตอร์ตัวขวาแทนแล้วก็หลังจากนั้นนะอาราโครับมือกับนูเนสได้ดีมากๆนะครับคือแทบจะไม่มีข้อผิดพลาดเลยคือมันก็เป็นการตัดสินใจซึ่งผมเองก็งงนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ เวลาเล่นระบบหลัง3อ่ะคูมันจะเลือกเอากาเซียไปเล่นเป็นเซนเตอร์ตัวซ้ายอาราโคเล่นเป็นเซนเตอร์ตัวขวาแล้วตรงกลางอ่ะเป็นเคราปิเก้แต่พอมาในนัดนี้ดันเอากาเซียมาเล่นฝั่งขวาแล้วเอาอาราโคไปเล่นฝั่งซ้ายอย่างที่ผมบอกอ่ะ นอกเหนือจาก switch formation แล้วยัง switch position ของนักเตะทุกเกมด้วยครับจากเซนเตอร์ซ้ายมายืนเซนเตอร์ขวาจากเซนเตอร์ขวาไปยืนเซนเตอร์ซ้ายจากเล่นมิดฟิลด์
อืม
ตัวกลางโยกไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวซ้ายไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวขวาผม ย้อนถามแฟนๆเนี่ยให้มองไปที่เชลซีให้มองไปที่ลิเวอร์พูล เขาไม่เคยเปลี่ยน formation บ่อยขนาดนี้ถามว่ามีไหมมีแต่เขาจะยึดระบบของตัวเองนะครับอย่างเชลซีอ่ะก็เล่นไปหลัง3เขาก็เล่นมาตลอดอาจจะมีเปลี่ยนบ้างบางนัดอย่างของลิเวอร์พูลเนี่ยเราเห็นชัดเลย 4-3-3 มาโดยตลอด แล้วใช้วิธีการสลับตำแหน่งของนักเตะเอาแต่เนี่ยแผนก็เปลี่ยนตำแหน่งนักเตะก็เปลี่ยนคือผมมองว่าบางทีมันต้องหาความลงตัวครับคูมันเข้ามานี่คือปีที่2แล้วนะแต่เขายังไม่เจอ formation ที่เป็นแบบหลักของเขาเลยนี่คือปัญหาหลัก
อืม
นะครับเกมนี้บาร์ซ่าสร้างโอกาสถามว่าได้ไหมได้แต่น้อยครับ ครึ่งแรกมีโอกาสยิงแบบจะๆที่ควรได้3ครั้งแต่ก็ยิงหลุดกรอบออกไปครับไม่ได้ลุ้นเลยนะแล้วก็มียิงติดทรงติดเซฟแต่ฝั่งของเบนฟิก้าเนี่ยสร้างสรรค์โอกาสได้เยอะและยิงตรงกรอบมากถึง6ครั้ง บาร์ซ่าเป็นการออกสตาร์ทใน UCL ได้แย่ที่สุดตลอดกาลนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยแพ้2นัดแรกในรอบแบ่งกลุ่มเลย ตอนนี้0แต้มครับแพ้บาเยิร์นแพ้เบนฟิก้า0-3ทั้ง2เกม นะครับแล้วก็4เกมที่เหลืองานยากครับหลังจากนี้2นัดจะต้องเจอกับดินาโมเคียฟติดต่อกันแล้วก็เจอกับเบนฟิก้าต่อด้วยปิดท้ายเกมกับบาเยิร์นมิวนิก4เกมถัดจากนี้ถ้าบาร์ซ่าคาดหวังถึงการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะก็ต้องเอาชนะเคียฟให้ได้ทั้ง2นัด เย่าเยือน แล้วเกมกับเบนฟิก้าในเลกที่2ได้เล่นที่คัมนูจำเป็นจะต้องชนะเพื่อเก็บให้ได้ก่อน9แต้มและไปลุ้นให้บาเยิร์นเนี่ยเอาชนะเบนฟิก้าทั้ง2นัดเย่าเยือน
อืมอืม
เพื่อไม่ให้เบนฟิก้ามีแต้มมากไปกว่านี้แล้วนัดสุดท้ายบาร์ซ่าก็ค่อยไปตัดสินกับบาเยิร์นซึ่งผมไม่ได้รู้สึกว่าบาร์ซ่าจะเอาชนะบาเยิร์นได้อยู่แล้วครับอันนี้พูดกันตามตรงเลย
แล้วเรื่องอนาคตคูมันด้วยนะครับก็คือมันมีเสมอมีสะดุดมาเยอะบ่อยนะก็คือในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเข้าตาเลยใช่ไหม2นัดแพ้ในลีกเสมอไป3นัด มีนัดล่าสุดกลับมาชนะได้แต่ว่าสุดสัปดาห์นี้เจอกับแอตมาดริดเนี่ยก็โอ้โหมันเป็นอะไรที่มันทุกอย่างตอนนี้ทุกอย่างถาโถมไปที่คูมันด้วยแล้วล่ะนะครับในสุดสัปดาห์น่าจับตาดูมาก
อืม ครับ พี่โบ๊ทเสียงครับ
เปิดไมค์ครับพี่โบ๊ท
อ๋อ ฟังจากสถานการณ์ที่ขวัญเล่าให้ฟังมาเนี่ย มันเหมือนกับคูมันเนี่ย ลอง แต่ไม่รู้
อืม
คือลองไปเรื่อยๆ เปลี่ยนแผนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนแผนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนตำแหน่งนักเตะไปเรื่อยๆ แต่ยังไม่รู้ว่าที่ทำอ่ะ อันไหนคือวิธีที่ถูกต้อง มันเหมือนลองสุ่มไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม
ผมว่าถ้าเป็นแฟนบาร์ซ่าก็ไม่ happy นะ คืออย่างน้อยๆ ถ้ามันฟอร์มไม่ดี แต่อย่างน้อยมันให้มันมีวิธีการเล่นที่มันชัดเจนหน่อย ให้มันรู้ว่าทีมจะมาจุดยืนนี้
อืม
จำได้3นัดที่แล้วเล่นเปิดมง นัดต่อมาเล่นบอลกับพื้น นัดนี้เปลี่ยนมาเล่นหลัง3อีก มันเปลี่ยนเยอะไปหน่อยครับ มันไม่ใช่การ
กลับไปกลับมา
มันไม่ใช่การพัฒนารูปแบบให้มันดีขึ้น แต่มันคือการแบบอารมณ์ว่า เอ้ย ข้าลองเปลี่ยนเผื่อแผนนี้ work ว่ะ ข้าลองเปลี่ยนเผื่อแผนนี้คลิก
อืม
แต่มันไม่ใช่การต่อยอดจากของเก่า ซึ่งผมว่า มันต้องแก้อีกเยอะจริงๆครับ สำหรับบาร์เซโลนา
อืม
แล้วก็โอกาสเข้ารอบก็เหมือนที่ขวัญบอกครับว่า มันต้องชนะรัวๆ 9-10 แต้มอ่ะ จะมีโอกาสผ่านเข้ารอบต่อไปได้
ใช่ ครับผมยากนะอ่ะไปดูสรุปคะแนนแต่ละกลุ่มกันหน่อยครับ
นะมาเราลองมาสรุปคะแนนแต่ละกลุ่มกันนะฮะก็
คนแรก
คือถ้าดูกลุ่ม A เนี่ยนะ PSG ค่อนข้างได้เปรียบนะแต่ว่าคลับ บรูชก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ครับมี4แต้มแมนซิตี้เอาจริงๆมี3แต้มแต่ก็ตาม2ทีมนี้แค่อย่างละแต้มเองดังนั้นกลุ่มนี้ค่อนข้างยังเปิดกว้างอยู่สำหรับ3ทีมนะไลซิกนี่ค่อนข้างเสียเปรียบหน่อยแพ้ไป2นัด กลุ่ม B ครับนะลิเวอร์พูลค่อนข้างฉลุยนะ2นัดแรก
ครับ
ชนะรวดได้6แต้มแอตมาดริดก็ตามมาอยู่ที่4แต้มปอร์โต้กับมิลานนี่คงต้องเร่งฟอร์มกันหน่อยครับถ้าอยากจะกลับมาได้มีลุ้นนะครับ กลุ่ม C ครับอาแจ็กซ์6แต้มเท่ากับดอร์ทมุนด์ส่วนเบซิตัสกับสปอร์
โอ้โหกลุ่มนี้ชัด
ติ้ง ลิสบอนเนี่ยอันนี้ค่อนข้างจะยากเลยฮะ 0แต้มทั้งคู่
อืม กลุ่มนี้ชัดเลยนะ
กลุ่มนี้ชัดมากอ่ะ
ชัดจริงๆฮะ
ชัดมาก
อาจจะแย่งกันก็แย่งกันว่าใครจะที่1เท่านั้นแหละอาแจ็กซ์กับดอร์ทมุนด์
อืม
ส่วนกลุ่ม D โอ้โห ในอำเภอมาแบบเซอร์ไพรส์ครับ6แต้ม
<chuckles>
นะครับมาดริด3มาดริดยังจริงๆมาดริดในระยะยาวก็อาจจะแซงเชอริฟได้แหละแต่มันน่าจับตาว่าเชอริฟเนี่ยจะแรงได้ถึงขั้นขนาดเข้าสู่รอบ16ทีมได้ไหมอ่ะ นะอินเตอร์กับชักตาต้องพัฒนาฟอร์มหน่อยครับได้แค่ทีมละแต้มเอง
อืมอืม
ส่วนกลุ่ม E ครับบาเยิร์นโอ้โหอันนี้ยิงกระหน่ำยิง8เสีย0น่ะ โหดจริงฮะได้6แต้มเต็มแล้ว
อืม
โหดจัด
ก็เบนฟิก้าตามมา4ดินาโมเคียฟมี1บาซ่านี่ต้องเร่งเครื่องจัดๆเลยครับมี0แต้ม กลุ่ม F อาตาลันตาครับ2นัดมี4แต้มยังบอยกับแมนยูมี3เท่ากันบีอาร์เอามีแต้มเดียวผมว่ากลุ่มนี้ยังพลิกได้หมดนะกลุ่ม F ผมว่าค่อนข้าง ได้ลุ้นนะแม้บีอาร์เอาจะอยู่บ๊วยก็ตามแต่ยังมีโอกาสอีก4นัด ส่วนกลุ่ม
อืม
อืม
G เนี่ยนะครับซาบวกเซบีย่าบวกแล้วก็ลิว อันนี้ก็ค่อนข้าง สูสีกันอยู่แต่ทีมที่ได้เปรียบสุดก็เป็นซาบวกแล้วก็กลุ่ม H นะฮะของปีเตอร์โบ๊ทนะครับ ยูเว่6แต้มเต็ม
ครับ
เชลซี3แต้มเท่ากับเซนิตแล้วก็มาโม่0ก็จุดเปลี่ยนสำคัญคือเดี๋ยว เชลซีจะเจอมาโม่ใน2นัดถัดไปถ้าชนะได้ผมว่าเชลซีก็จะกลับมาแบบ อาจจะสบายเลยอะถ้าชนะมาโม่ได้2นัดอะ จะเป็น9แต้มจะสบายใจยิ่งขึ้น
แล้วก็ ของยูเว่กับเซนิตเนี่ยก็ขอให้ตัดกันแบบมีผลแพ้ชนะ <chuckles>
อืม
นะครับ
ครับผม
ครับผม
อ่ะนี่คือประเด็นร้อนครับของ UCL นะนัดที่2นะครับก็เดี๋ยวจะพักกัน1สัปดาห์ใช่ไหมใช่ป่าวะกลับมาเตะกันเมื่อไหร่
อาจจะ 2เพราะไปเบรก
เดี๋ยวเบรกทีมชาติ
เดี๋ยวมีพักเบรกนะ2สัปดาห์นะครับก็จะกลับมาเตะกันนัดที่3นะก็เดี๋ยวตาม
ทีมชาติ
ครับ
ลุ้นกันนะครับอ่ะวันนี้ก็ก่อนจากการอย่าลืมสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับนี่น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับคอบอลคอช้างคอเดียวกันครับแล้วก็ธนาคารกสิกรไทยบัตรเครดิต
แน่
LINE Point Credit Card ตอบโจทย์คนที่ชอบสะสม point เอาไว้ใช้งานนะครับคืนเยอะได้ไวใช้ให้สุดทุกการใช้จ่ายได้ LINE Point 3% แบบไม่จำกัดการรูด1 LINE Point เท่ากับ1บาทแล้วก็ point เข้าไวไม่ต้องรอ1รอบบัญชีเหมือนบัตรทั่วไป หน้าบัตรมีให้เลือก3แบบครับสีดำเป็น Limited Edition นะสมัครได้วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับวันที่30กันยายนนะก็ติดต่อได้ที่กสิกรไทยทุกสาขาหรือว่าจะสมัครในแอปพลิเคชันของ K Plus ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ครับ
ครับ
หนังสือฮะก็ฝากด้วยนะครับสำหรับแฟนหนังสือในเครือ Siamsport ของเรานะครับกำเนิดหงส์นี่ก็มาถึงเล่ม6แล้วนะครับพี่ตังกุยเป็นคนเขียนแล้วก็แปลเรียบเรียงนะครับก็รู้จักลิเวอร์พูลให้มากขึ้นก็ต้องสะสมเล่มนี้เลยนะครับ รวมไปถึงเรื่องราวของโรนัลโดนะครับกับการ
อืม
return สู่ ในอ้อมกอดของแมนยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็แปลเรียบเรียงโดยพี่บีแหลมสิงห์นั่นเองนะครับแฟนผีพันธุ์แท้นะครับก็สนใจก็ไปซื้อกันได้ ฟุตบอลโลกตำนานฟุตบอลโลกนะครับนี่ก็โอ้โหรวบรวมประวัติโอ้โหอย่าง
ครบ
อัดแน่นเลยครับมาถึงเล่ม6แล้ว
อืม
ใครที่อยากได้คลังข้อมูลอันนี้ก็หาซื้อได้ตามร้านขายทั่วไปหรือว่าออนไลน์ก็มีนะครับ
โอเคนะครับก็
โอเค
ยังไงฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe นะครับกันเหมือนเดิมนะ Channel ของ Siamsport นะครับแล้วก็กลับมาเจอกับพวกเราได้ใหม่วันพรุ่งนี้ครับอย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวท่านเองด้วยวันนี้ลาไปก่อนนะครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับเรา3คนแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ